ช่องเดียว
แล้วเมื่อคืนเพื่อนอยู่
เปิดช่องที่ลง
ครับ ผม นอน
พี่เสียงถ่ายอยู่
ไม่พี่ไปถ่าย
กูย้ายเปิดกระยานหน่อยมาถ่าย
ถ่ายคลิปใช่ไหม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เราไม่ได้
ถ่ายคลิปแล้วก็ไปอัพ
โอ้ยทำไม่เป็น
แล้วก็พี่เนี่ยพี่นวัดไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเมื่อคืน
พี่โจเห็นผมไหมเมื่อคืน
ขึ้นไปรู้ว่าเจ้าช่องมิพี่เสกด้วยพี่เสกผมรบกวนให้ลบคลิปด้วยเพราะว่ามันมีใต้คอมเมนต์ด่าเพียบเลย อ่าคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว ยัง
ตกลงไลฟ์สดหรือ
ใช่ไลฟ์สดคนเบิ่งไลฟ์
ถ้าไลฟ์สดนี่คอมเมนต์จะเยอะด้วยแล้วแต่
กระสร้างกระสร้างว่าทุกคน
คือคือมันจะเมนต์มาเลยตอนตอนตอนเนี้ย
ก็ใช่ทำให้
ไม่ไม่
พี่เราบ่สบายใจนะ
มานี่ของพี่โจ
ตอนนี้ตอนพูดตอนนี้ให้ลุงพลพูดเยอะๆกว่าถ้าเจ้าพูดเยอะมันก็ไปอีก
มันก็ไปอีก
แต่พี่แต่พี่โจ
ตกลงก่อนที่เพิ่งถ่ายได้
ผมก็อุตส่าห์ลงแต่เพราะส่วนที่เป็นลุงกันนะเมื่อคืนนะ ลงอยู่ที่เป็นลุงทำงานนะนะ
อัดอัดแล้วก็
ตัดทิ้งหมดแล้ว
ดีกว่าไหมรู้เรื่องแล้วก็เป็นคอมเมนต์
สนใจ
เอาลูกมีถ่ายธรรมดา ถ่ายธรรมดา
เขาไม่ถ่ายของเจ้า
ฮะ
เขาไม่ถ่ายของเจ้า
ก็ไม่ก็เจ้าถ่ายถ่ายทุกคนที่ไปเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ไปไปไปบอกแฟนคลับ
ถ่ายไหม
ถ้าเรา
กาแฟเย็นค่ะกาแฟเย็นค่ะ
จิตของเราก็จะผูกกับคำพูดนั้นๆคอมเมนต์นั้นๆ
เอายัง
ทำให้เราคิด
ปิดเสียงไหมหรือเปิดเสียง
พี่คะกาแฟเย็น
เดี๋ยวเจ้าไลฟ์สดด้วยน่ะ
ทำไมถึงท่าน
ไม่ได้ไลฟ์ได้นี่
แต่ถ้าเราบอกไม่เอา ใครจะพูดอะไรจะมันมันไม่ใช่เรื่องจริง
พี่เน่งคะพี่เน่งรบกวนเอาให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะ
สิ่งที่เขาคิดอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง
โอ้มันยาวไป
คนที่รู้เรื่องจริงคือคนในพื้นที่
เดี๋ยวส่งให้เป็นคลิปสั้นๆ
โทรมาผมเหมือนกัน
ได้เดี๋ยวตัดส่งเดี๋ยวตัดให้ส่งให้เป็นคลิปสั้น
ความจริงมันอยู่พื้นที่บ้านกกอกถ้าใครอยากรู้ความจริงให้มาบ้านกกอก อย่าไปเชื่อตาม
กาแฟผมบาง
ผมบอกอย่าไปเชื่อ
เดี๋ยวส่งให้เป็นคลิปสั้น
ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องของนี่นะเมื่อคืนนี้นะแต่ก็โทรมาให้กำลังใจผมบอกให้ผมทำปฏิบัติแบบนี้นะ แต่ว่าผมบอก ผมไว้ใจทุกคนไม่ได้เพราะว่าการกระทำแต่ละคนน่ะ ผมไม่สามารถไปบังคับให้เขาทำอะไร ตามใจเราได้ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ผมพูดนี้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
เสียงได้ยินไหมกล้อง
ต้องมาเห็นกับตา
เอายังเอา
ไปไปใกล้เลยที่มีกล้อง
โทรมา
ยืนฟังเฉย
อย่างพี่พี่เนี่ยพี่โทรมาคุยกับผมแล้วมาบอกว่าให้ผมทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผมบอกพี่ต้องมาสัมผัสที่บ้านกกอกก่อนแล้วพี่จะรู้ ว่าคนที่เขากล่าวอ้างเรา ว่า พี่อยากให้ผมทำอย่างนั้นกับเขาอย่างนั้นนี่นะ ต้องเห็นสถานที่ก่อนบ้านกกอกอยู่ที่รัฐ คือพี่โทรมาแบบเนี้ยพี่โทรศัพท์มาปกติไม่ได้โทรผ่านไลน์ โทรศัพท์ผมเบอร์ผมเนี่ยไม่แน่เจ้าหน้าที่อาจจะดักบัง มาคุยกันนานเมื่อคืนเนี่ย พอหลังจากที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมีเจ้าที่ดักฟังเนี่ย เจ้าจะซวยเพราะเจ้าพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่ด้วยเมื่อคืนเราพูดเรื่องเจ้าหน้าที่ด้วย ผมก็เลยโอเค พอพอพูดถึงเรื่องเจ้าหน้าที่ว่าแล้วโทรศัพท์ธรรมดาด้วยผมบอกมันการดักฟังแต่ผมไม่รู้ว่าเครื่องโทรศัพท์ผมก็ จับดักฟังผมอยู่ แต่ผมไม่ได้พูดพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาพยายามที่พาดพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ลุงเสียหาย เรื่องเรื่องเรื่องของน้องนี่แหละที่เขาพูดเมื่อคืนแล้วเขามามาแนะนำแล้วผมบอก จะเป็นเจ้าหน้าที่ภาคไหนก็แล้วแต่ภาคหนึ่งสองสามสี่หรือนครบาลหนึ่งอะไรแล้วแต่ที่มาในบ้านกกอกเนี่ยคนที่ทำกับผมทุกวันเนี่ย คือผมต่อสู้กับอำนาจมืด อำนาจที่ผมมองไม่เห็น แล้วทุกคนน่ะพยายามที่จะมาโทรมาบอกผมและให้หาวิธีทางออกช่วยผมแต่จริงๆแล้วผมบอกว่า ทุกวันเนี่ย ผมพยายามนิ่งแล้วจะไม่คิดอะไรมาก ผมจะสู้วันต่อวันเท่านั้นจะไม่คิดข้ามวัน วันนี้เราเจออะไรบ้างถ้าเราไม่เจอก็ผ่าน แต่ถ้าวันไหนเราเจอแล้วครับถ้าไหนวันไหนเราเจอเราค่อยสู้ แค่นั้นเอง ประเด็นอยู่ตรงนี้อย่างวันเนี้ยเมื่อคืนมันมีปัญหาก็ เรื่องมันเกิดเมื่อคืนเนี่ยเขาไม่รู้ความจริงก็ไม่เป็นไรเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องยังครับเข้าเรื่องยังเอาเข้าเรื่องนิดนึงนะ
เอาปล่อยวางให้ได้นะครับโอเคเนาะ ได้
จากเหตุการณ์เมื่อคืนเนาะอันเซน่าจะพูดไหม
เออไม่ไลฟ์หรือยัง
อันนี้
ไลฟ์แล้วใช่ไหม
จะเริ่มแล้วทีนี้จะเริ่มแล้ว
โอเค
นะ เอาเอาลุงพลดีกว่าลุงพลเลย
อ่าอ่ะ โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สำหรับ ครับสวัสดีครับลุงพลนะครับสำหรับใครที่ได้ดู อ่าคลิปนะครับคลิปเมื่อคืนที่ลุงพลกับทางยูทูบเบอร์นะครับที่ไป ดูที่เถียงนาข้างบ้านนะครับ ซึ่งลุงพลเองก็ได้ไปไปทอดกฐินกลับมานะครับก็เห็นแสงไฟอยู่ที่กระท่อม ก็เหมือนกับเถียงนาเถียงนาหลังบ้านผมข้างบ้านผมซึ่งมันเป็นฝายชะลอน้ำที่ตรงข้ามกัน ซึ่งผมก็ได้พายูทูบเบอร์ไปด้วยหลายช่องนะครับไปด้วยกันหลายช่อง เราไม่ได้แอบไปไม่ได้แอบถ่ายนะครับเราไปดูว่าใครทำอะไรอยู่ตรงนั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่บ้านกกอกมันยังไม่ปกติ ซึ่งคนที่อ่า ที่ดู ไลฟ์สดหรือว่าติดตามข่าวลุงเนี่ยอาจจะ กลัวแม้กระทั่งเห็นเงาอะไรบางอย่างวิ่งผ่านหน้าบ้านลุงเนี่ยเขาก็เป็นห่วงอย่างเมื่อคืนผมกลับมาผมก็ เกิดความรู้สึกเอ๊ะใครไปทำอะไรตรงนั้นจุดไฟจุดอะไรใช่ไหมถ้าเกิดว่า ไม่มีคนอยู่อาจจะไม่เถียงเขาบ้างอะไรผมก็คิดไปผมก็เลยพายูทูบเบอร์หลายช่องไปด้วยกันเราไม่ได้ไปแอบถ่ายนะครับไปด้วยกัน พอไปถึงแล้วเราไปเห็น น้อง หนูนาใช่ไหมครับ
เซเลน่า
หรืออะไรนะครับอีกชื่อหนึ่ง
เซเลน่า
เซรีน่าใช่ไหมครับครับน้องเซรีน่าแล้วก็พี่ SunitJo Travel นะครับอยู่แล้วก็
เนาะเปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลร้านค้าที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับเปิ้ลแล้วก็
แล้วก็แฟน
เปิ้ลตั๊กแตนจ้ะ
สามีเขานะครับครับ ก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับไม่ได้อยู่ตามลำพังนะครับ ซึ่งผมมองว่า ถ้าอยู่กัน ไม่ได้อยู่กันลำพังนะคืออยู่มีมี สามีภรรยาเขาอยู่ด้วยพี่สุนิตกับ นูนาหรือเอเลน่าเนี่ยไม่ได้อยู่ลำพังนะครับ แต่ถ้าอยู่ลำพังยังไงผมก็ต้องให้ออกมา ซึ่งมันดูไม่ดีนะครับ ผมก็มองผมพยายามรักษาเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งให้เกียรติทุกคนที่เข้ามาในชีวิตผมนะครับ ก็สำหรับใครที่ ได้ดู คลิปเมื่อคืนนะครับ ที่มีคอมเมนต์ในในด้านลบนะครับ ก็ ขอนะครับขอให้ พูดหน่อย
เอ้ยลุงพลร้องไห้
ลุงพลร้องไห้อีกแล้ว ก็คือขอขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าบางทีมันอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ เหมือนกับว่าโอเค ทุกคนเป็นห่วงลุงพลเนาะ อาจจะแบบว่ามามาบอกลุงพลว่าลุงพลเห็นแสงอะไรไม่รู้นู่นนี่นั่น โดยเฉพาะพวกยูทูบเบอร์มีมีใครบ้างเมื่อคืนนี้เออชิ้นนึงนะพี่เจมมี่นะ มีกัปตันดัมซิ่ง มีหมูนายชาแนลแล้วมีใครอีกที่ต่อธนวัฒน์แล้วมีใครอีก อ่านั่นแหละแล้วหลายช่องแล้วก็ตามลุงพลไปนะครับ
แต่ก็ ก็อยากจะให้ กลับมาคิดบวกเหมือนเดิมนะครับ จากที่เคย เห็น พี่SunitJo Travel ก็ คือ
ลุงพล
เราก็
ลุงพลก็ลุงพลก็ร้องนะคือแบบ
เราไปคุยกันเรื่องงาน
เป็นการเข้าใจผิดกันไปใหญ่
พี่โจก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องงาน ส่วนเปิ้ลเขาก็จะเขาก็สอบ
เขาก็อยากจะทำ
เฟซบุ๊กเขาก็อยากจะทำ
อยากเรียนรู้ YouTube ก็ให้ผม
คือที่เราไปนั่งคุยกันตรงนั้น เพราะว่าข้างนอกมันมันมีรถผ่านเนาะเพราะพวกเรานั่งกินข้าวกันอยู่เนื่องจากว่าฝุ่นมันเต็มเลยแล้วเสร็จแล้วพี่โจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในดีไหมมันจะได้แบบสงบแล้วก็ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรค่ะก็เลยเหตุที่มาที่เราไปนั่งตรงนั้นกัน
เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ คิดว่ามันเป็นเรื่องดูไม่ดีนะครับ ก็ ก็ให้คิดใหม่นะครับไม่ไม่เป็นไรเนาะครับ ผมเชื่อว่า เรื่องเหตุการณ์ในด้านลบผมจะไม่เกิดกับบ้านผมนะครับ
ใช่ไม่มีใครกล้า
สบายใจนะครับ
ไม่มีใครกล้าทำร้ายลุงหรอกครับ ลุงก็มาดีทุกคน
สบายใจได้เนาะโอเคนะครับครับพี่โจโอเคนะครับ
ครับครับครับขอบคุณขอบคุณลุงพลที่ที่เสียน้ำตาให้พวกเราในวันนี้นะครับ แล้วก็ ฝาก Fc ทุกคนด้วยไม่ใช่ Fc พวกผมแล้วก็ Fc ลุงพลป้าแตนแหละที่รักลุงพลป้าแตนนะ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผมนะ นะครับมีการเข้าใจผิดกันนะฮะตรงนี้นะครับ
จริงๆพี่โจน่ารักมากนะ
ครับผมก็มีหลายคนเข้ามาให้กำลังใจนะครับ มีหลายคนที่ไม่เข้าใจเขาก็พูดกันไปต่างๆนานาอะไรประมาณนั้นก็ไม่ก็ไม่เป็นไรเขาโลกโซเชียลก็ถือว่า แต่ตัวผมเองไม่เป็นไรเป็นผมเป็นผู้ชาย แต่ว่าสงสารน้องเซเลน่าน้องหนูนาซึ่งเขามาใหม่ตรงนี้เนาะเขาอยากให้เขาเจออะไรที่ดีๆที่บ้านกกอกนี้นะครับ ก็ก็กลัวเขาจะเสียชื่อด้วยเพราะว่าการงานเขาก็ดีเนาะการงานเขามั่นคงมากนะฮะแต่เขาก็อยากเออมาเปิดหูเปิดตาแล้วก็ทำพวกยูทูบยูทูบอะไรแกก็มาที่นี่ แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นแล้วก็เสียใจนะเสียใจเยอะนะเสียใจมาก นะครับส่วนผมก็ มีครอบครัวแล้วนะจริงๆแล้วก็มีครอบครัวแล้วเนาะแต่ก็ไม่ได้กลับไปว่ามาอยู่กับลุงพลนี่เป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วเนาะ เออนี่นี่ส่วนส่วนน้องน้องเปิ้ลนี่ <laughs> โดนกระผลกระทบมันยังไงบ้าง
ไม่ได้ขายของเลยค่ะ
ไม่ได้ขายของเลย
พูดเยอะแม่ค้าพูดเยอะ
เปิ้ลก็จากคนที่เคยสั่งของสั่งอะไรก็ไม่ได้ขายเลย
ค่ะ ส่งไลน์มาว่าลบไลน์
เนื่องจากโดนดราม่าเรื่องนี้
เอาเอาเป็นว่าให้ทุกคนที่ที่ติดตามข่าวลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งลุงพลเองก็เป็นคนแบบนี้ตลอดนะครับ คือถ้าเราให้ใจใครแล้วเราก็อย่าไปว่าเขานะครับ ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมเนาะ
ครับอยากให้
ครับ
อยากให้ YouTube รักรักกันด้วยนะทุกคนรักกันนะ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องยอดวงยอดวิวเลยนะครับคุณทำได้คุณเดินทั้งวันไม่มีใครว่าคุณหรอกเอาไปเลยยอดวิวให้คุณไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปอิจฉาริษยากันเรื่องยอดวิวแล้ว
อาจ อาจจะ
คนทำ YouTube ต้องเปิดใจนะครับทุกคนนะฮะ
อาจอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ คือเขาเขาลงคลิปไปอาจจะไม่คิดว่ามันจะมีประเด็น
feedback มันกลับมา
ด้านลบอะเนาะโอเคเนาะ ก็
เพราะว่าตอนที่ถ่ายไปก็ไม่ได้ถ่ายคน
ใช่ใช่
ถ่ายแค่ทางเดินไปเฉยๆ
คือคือเมื่อคืนเนี่ย ผมไม่ได้ผมไม่ได้ย่องไปนะเหตุการณ์เราไม่ได้ย่องไปไปแอบถ่ายแล้วเห็นแล้วก็เอามาลงไม่ใช่
ใช่
คือเราเห็นกันจำนวนเยอะ
ใช่ครับ
ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด ไฟแฟลชไดรฟ์ผมก็ไม่ใช่นี่เนาะ ไฟสปอตไลท์ที่ผมถือไปด้วยก็สว่างครับ คือรู้หมดว่าใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครแอบอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันดูไม่ดีนะครับ
ก็คือว่าพี่ๆก็ไปกินข้าวกัน
โอเคเนอะ
อ่าไปกินข้าวไปกินข้าวแล้วก็เป็นการไปครั้งแรกด้วยแล้วก็ซวยเลย ไปครั้งแรกจริงๆนี่นี่นี่ไม่เคยนี่ก็หยุด <coughs> นอนอยู่ตั้งนาน ไปครั้งแรกโดนด่าเลยนี่ก็ไปครั้งแรกเถียงนานนั้นนะ
จริงๆในคลิปผมดูมันก็ปกตินะ
ยิ้มเยอะๆครับ
ไม่มี
ก็ไม่มีอะไรนะเมื่อคืนจริงๆแล้ว
นะขอบคุณครับผม
เราขึ้นไปทำราคาให้เสร็จ
ผมขอบคุณนะครับสำหรับ
ก็ถ่ายเป็นแบบแนว
ทางบ้านนะแฟนๆทางบ้าน
ถ่ายเป็นแนวหลอนนะ
ขออภัยครับสวัสดีทุกอย่างนะครับสวัสดีครับ
ปิดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะหา